แซ่บบ่
อ๋อพี่น้องคือเขา
กินข้าวนำกันพี่น้อง ปลาคอใหญ่เนาะนี่เนาะ ได้ปลาคอใหญ่สองตัวเนาะ บ่ได้เอากล้องลงไปเด้อพี่น้อง ถ่ายบ่ทัน นี่อันนี้ก็ปลาคอใหญ่กันครับนี่ปลาคอใหญ่ เบิ่งบรรยากาศดีละเออ บรรยากาศแซ่บๆกินข้าวนำกันพี่น้อง
เห็นใช่ว่าสิลงมา
หวาน
มาจากคนมาเบิดแก่งนะ
แมน มาเมื่อแจ้งครับ เนื้อหวานดีว่ะ ปลาได้ไหมเนื้อมันต้องหวานหวานนะพี่น้อง บรรยากาศ กลางผากันฝนด้วย ฝนตกมาแล้ว เช่าไปแล้ว มองมันแล้ว แซ่บๆโอ้ตัวใหญ่ โอ้ตอนนี้ไหม ตอนนี้โซพี่โซนอกกันนะ หวานจ่วยพี่น้อง โอเคทุกคนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย